ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่สามร้อยห้าสิบ อ้าวไหนหลักความตื่นตาตื่นใจ กล้องหินอะไรเจียงหลีขมวดคิ้วถาม เจ้าไม่รู้ก็ไม่ควรรู้หากรู้แล้วเกรงว่าเจ้าจะเป็นอย่างข้ามองข้ามทุกสิ่งข้างกายเพียงเพื่อแสวงหาสิ่งลวงตาโครงกระดูกหลิงจงเอ่ยตอบ เจียงหลีอยากจะกระอักเลือด มีการบอกเล่าครึ่งครึ่งกลางกลางเยี่ยงนี้ด้วยหรือ นางหันสายตากลับมาแต่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพียงแต่เอ่ยถามเจ้าเสียแรงชักจูงข้ามาถึงที่นี่คงไม่ใช่เพราะเหงาเลยหาเพื่อนสนทนาเล่าเรื่องหรอกกระมัง แน่นอนว่าข้ามีเรื่องขอร้องเจ้าโครงกระดูกเองก็มิปิดบังต่อไป ไหนเจ้าว่ามาซิเจียงหลีกลับมาขี้เกียจเอนกายพิงไม้ไผ่ยกมือขึ้นกอดอกแล้วมองเขาด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ค่ายกลที่เนียนซือสร้างเอาไว้นั้นทำลายยากมากหากไม่ใช่หลิงซือที่มีอาณาเขตระดับประมาจรแล้วก็ต้องเป็นเนียนซือที่มีความสามารถเก่งกาจมิแพ้กัน เจียงหลีรีตาแต่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆตอนนั้นที่ทางหลุดพ้นออกมาจากค่ายกลของลู่เจี้ยเพราะได้รับความช่วยเหลือจากเฟิงสิงอวิน ตามที่ หลิงจงผู้นี้ได้กล่าวมาขั้นบำเพ็ญของเฟิงสิงอวินเหนือกว่าหลิงจงใช่หรือไม่ไม่เป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งหนานอูเฮิรนยังไม่บรรลุหลิงจงเลยแล้วเฟิงสิงอวินจะเป็นไปได้เยี่ยงไรมีทางเดียวคือเขาอาจจะฝึกพลังจิตไปพร้อมกันด้วยและคงอยู่ในระดับใกล้เคียงกับลู่เจี้ยอีกด้วย เจ้าฝึกเป็นเนียนซือแม้อาณาเขตยังไม่พอแต่ยัดงอมีพลังช่วยเหลือมากกว่าข้าซึ่งน่าจะสามารถทำลายค่ายกลนี้ได้เมื่อทำลายค่ายกลได้แล้วขอความกรุณาแม่นางฝังกระดูกของข้าไว้ข้างภรรยาข้าด้วยเถิดพอทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วข้าจะไม่รวบรัดเอาเปรียบแม่นางอีก อ้อแล้วข้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเจียงหลีถามหยอกเล่น หากข้าดูไม่ผิดล่ะก็ขั้นบำเพ็ญเนียนซือของแม่นางคงไม่พ้นระดับเนียนเจียงขั้นต่ำหรอกกระมัง เจียงหลีไม่ตอบแต่สีหน้าของนางก็อธิบายทุกอย่างหมดแล้ว ขอเพียงแม่นางยอมช่วยข้า ข้าจะถ่ายทอดพลังจิตที่ภรรยาข้าทิ้งไว้ให้กับเจ้าหลังจากดูดซับพลังแล้วขั้นบำเพ็ญเนียนซือของเจ้าก็จะยกระดับสูงยิ่งขึ้น แม้แต่กระทั่งอาจสามารถบรรลุถึงขั้นเนียนไซไหวก็เป็นได้ ส่วนข้ามีเวทอาคมมอบให้เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนนอกจากนี้ยังมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งซึ่งข้าได้มาจากการสำรวจหลังจากรับมันไปแล้วมันเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อและจากร่างธรรมดาให้กลายเป็นกล้ามเนื้อน้ำแข็งและกระดูกหยกได้ มันมีพลังป้องกันตัวเองและยังสามารถชำระไขกระดูกและฝึกพรสวรรค์ได้อีกด้วย สิ่งล้ำค่าถึงเพียงนี้เจ้าทำใจยกให้ข้าได้หรือเมื่อเจียงหลีได้ฟังข้อเสนอก็ใจเต้นระส่ำ ไม่พูดไม่ได้เลยว่าของขวัญสามชิ้นที่หลินจงผู้นี้ได้กล่าวมาล้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาทั้งสิ้น พูดตามจริงมีเพียงแต่สตรีที่สามารถใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์เดิมที่ข้าคิดไว้ว่าจะเอาให้ภรรยาแต่ เจียงหลีเข้าใจถ่องแท้ของล้ำค่าชิ้นนี้ยังไม่ทันถึงมือความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาดันร้าวฉานสุดท้ายจึงไม่ได้มอบของล้ำค่าชิ้นนี้ให้ เก็บไว้ก็เสียดายนักในเมื่อสหายน้อยมีบุญคุณต่อพวกข้าสองสามีภรรยามอบมันให้เจ้าก็สมควรแล้ว เหตุใดถึงเลือกข้าแค่เพราะข้าเป็นเนียนซือหรือเจียงหลีถามอีกครั้ง สุสานโบราณเดิมทีเป็นสถานที่สถานที่พวกข้าสองคนต้องการหวนคืนสู่ปอโลก่อนตายพวกข้าสัญญาไว้ว่าจะฝังร่างไปพร้อมกันสุสานลวงข้างนอกเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ส่วนที่แห่งนี้เป็นที่ที่ภรรยาของข้าใช้พลังจิตสร้างเอาไว้แล้วมันคือสวรรค์ของพวกเราแต่ว่าข้าเหอการขุดพบสุสานโบราณในดินแดนหนานฮวงนั้น ทั้งยังดึงดูดผู้คนให้เข้ามาอย่างน้อยคนเหล่านั้นก็เป็นถึงเนียนซือและการปรากฏตัวของเจ้ามันจุดประกายความหวังในใจข้าจริงๆเจียงหลีนิ่งเงียบไม่พูดจายังคงพิงอยู่ตรงนั้นไม่ขยับ โครงกระดูกเอ่ยต่อหากเจ้ายอมช่วยข้านอกจากสามสิ่งที่ให้สัญญาเจ้าแล้วข้าจะบอกเรื่องที่ทำให้เจ้าตื่นตาตื่นใจหากเจ้าสามารถรับมันเอาไว้ได้ย่อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนในอนาคตของเจ้า ความตื่นตาตื่นใจอันใดหรือเจียงหลีเอ่ยถาม โครงกระดูกกลับหมกเม็ดในเมื่อเป็นความตื่นตาตื่นใจแน่นอนว่าต้องรอให้เจ้าเปิดเผยด้วยตัวเอง มุมปากของเจียงหลีกระตุกยิกยิก เจ้าเล่าเรื่องกองหินต่อสิข้าจะได้รีบช่วยให้เจ้าสมปรารถนาเจียงหลีวกกลับมาเรื่องที่ค้างไว้ ทำไมล่ะหลิงจงยังคงพิรีพิไรไม่ยอมเปิดเผย ไม่บอกหรือข้าก็ไม่บังคับเช่นนั้นข้าขอลาก่อนของล้ำค่าที่เจ้าสัญญาก็เก็บไว้ให้เนียนซือที่เข้ามาคนต่อไปเถอะเมื่อสิ้นเสียงเจียงหลีก็ลุกขึ้นยืนจะหมุนตัวออกไป รอเดี๋ยวน้ำเสียงของหลิงจงฟังดูกระตือรือร้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด รอเดี๋ยวอย่างนั้นหรือเจียงหลีรอเขาตั้งนานไม่รู้เท่าไหร่ยังจะให้รอต่อไปอีกหรือเบ้าตาของโครงกระดูกที่มองในกระท่อมตลอดเวลาก็หันมามองนางทันใดนั้นนางก็รู้สึกถึงความอ่อนโยนในเบ้าตาของเขา เจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกเจ้าแต่ข้าอยากเตือนเจ้าสักคำตำนานกลองหินเจ้าฟังเป็นเรื่องเล่าก็พอหากเจ้าหลงไหลงมงายเกรงว่าต่อไปเจ้าจะมานึกเสียใจทีหลังอย่างข้าในที่สุดหลิงจงก็ยอมประนีประนอม เจ้าเล่ามาสักทีเจียงหลีไม่สนใจคำเตือนของเขาเลยสักนิดหลิงจงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงทุ้มตำนานเล่าว่าในยุคโบราณกาลอันไกลโพ้นดินแดนทั้งเก้ารวมกันเป็นปึกแผ่นเรียกว่าต้าฮวงอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆก็มีกลองหินร่วงหล่นงอมาจากฟากฟ้ากลองหินได้แตกออกเป็นเก้าเสี่ยงตกลงไปตามที่ต่างๆในต้าฮวงดินแดนของต้าฮวงถูกแบ่งเป็นเก้าส่วนโดยกลองหินก็เลยเรียกว่าจิวฮวงนับแต่นั้นมาก็ไม่เห็นกลองหินอีกเลยบางครั้งก่อให้เกิดการเข่นฆ่าเพราะเนื่องจากข่าวลือว่าบนหน้ากลองหินได้สลักอวิชชาเอาไว้ หากมีคนสามารถรวบรวมกลองหินทั้งเก้าส่วนและบรรลุอวิชชาได้สมบูรณ์ก็จะสามารถทะลุมิติหลุดพ้นจากจิ่วฮวงเพื่อไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ เจียงหลีได้ฟังก็ตกตะลึง นางเพิ่งเคยได้ยินตำนานกลองหินเป็นครั้งแรก เห็นได้ชัดว่าตำนานเช่นนี้หากบำเพ็ญไม่ถึงขั้นก็มิอาจรู้ได้เลย ข้าลุ่มหลงมัวเมาเพราะตำนานกลองหินดินแดนทั้งเก้าของจิวฮวงแผ่ไพศาลและทุกดินแดนมีพื้นที่กว้างใหญ่ ส่วนหนานฮวงเป็นดินแดนที่เล็กและอ่อนแอที่สุดในจิวฮวงและเป็นดินแดนที่แห้งแล้งในสายตาของคนอีกแปดดินแดน ข้าเคยไปซีฮวงและตงฮวงเพื่อทำความเข้าใจ ได้เห็นกฎการแข่งขันที่โหดร้ายยิ่งกว่าหนานฮวงบางครั้งได้ข่าวคราวของกลองหินข้าต้องการกลองหินที่ตกลงมายังหนานฮวงเพื่อขจัดความยกจนข้นแค้นในดินแดนหนานฮวง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นพ่อพระมาโปรดหรืออย่างไรเจียงหลีเอ่ยขัดเขาด้วยความหยามหมิ่น เห็นได้ชัดว่ามีอาจต้านทานกิเลสจากกลองหินได้ อยากมีพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใครแล้วยังจะวาดฝันให้ตัวเองเป็นวีรบุรุษอีก เจ้าจะคิดอย่างไรก็ช่าง ถึงอย่างไรข้าเกิดมาก็มิเคยหักลองหินเจอแล้วยังจะสูญเสียคนรักไปอีก ต่อให้เสียใจก็ไร้ประโยชน์ข้าเล่าจบแล้วเจ้าก็ควรทำตามสัญญาสักที ข้าต้องทำอย่างไรเจียงหลีไม่ถามให้มากความอีก ในเมื่อรู้เรื่องราวของกลองหินแล้ว ต่อไปหากมีโอกาสค่อยหาข้อพิสูจน์ เจ้าต้องใช้พลังจิตทำลายค่ายกลข้าจะใช้พลังวิญญาณที่เหลือช่วยเจ้าอีกแรงหลิงจงกระตือรือร้นขึ้นมา นี่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเจียงหลีทำตามที่เขาบอกโดยการปล่อยพลังจิตออกมากลายเป็นหมัดพุ่งโจมตีค่ายกลทันใดนั้นก็มีพายุก่อตัวขึ้นที่ด้านหลังของนาง นางรู้สึกถึงพลังที่น่าเกรงขามซึ่งติดอยู่กับพลังจิตของนางและทุบผนึกค่ายกลด้วยหมัดเดียว สำเร็จแล้ว ที่เหลือลำบากเจ้าแล้วหลิงจงกระตุ้นนาง เจียงหลีรู้สึกแปลกๆแต่ไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าเขาคงแค่ตื่นเต้น เมื่อนำกระดูกของหลิงจงเข้าไปในห้องด้านใน นางจึงเห็นผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงชัดเจน ตอนนี้มันเป็นเพียงโครงกระดูก สิ่งของตามที่ข้าสัญญากับเจ้าวางอยู่บนโต๊ะเจ้ารีบหยิบไปซะยังมีความตื่นตาตื่นใจรอเจ้าอยู่หลิงจงที่นอนเคียงข้างภรรยาเอ่ยเร่งเร้านางอีกครั้ง เจียงหลียิ่งสงสัยในใจแต่ยังคงเชื่อแล้วเดินเข้าไปหยิบกล่องทั้งสามที่วางบนโต๊ะใส่กระเป๋าเอาไว้ เมื่อนางเสร็จสิ้นทุกอย่างก็รู้สึกใต้เท้าว่างเปล่าฟ้าดินหมุนเคว้งกระท่อมไม้ไผ่และโครงกระดูกต่างมาลายหายไปต่อหน้าต่อตานาง นางเองก็ร่วงลงไป ท่ามกลางความโกลาหลนางมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองตกลงมาอย่างห้องหนึ่งในสุสานใหญ่แล้วใต้ร่างของนางก็มีกลุ่มคนตระกูลไปเซี่ยงกำลังจ้องมองนางอยู่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ